แต่ก่อนอื่นนะฮะเอออันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ เรื่องของช่วงทุกวันเนี่ยหนึ่งในปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทั่วโลกมีปัญหาและคุมกันไม่ได้เศรษฐกิจจีนก็มีปัญหาและหนึ่งในปัจจัยนั้นก็คุมไม่ได้เศรษฐกิจบ้านเราก็ก็เป็นปัญหาเหมือนกันและโดยเฉพาะเขาความพยายามที่ต้องการจะคุมไม่ได้แต่กลับคุมไม่ได้คืออะไรทราบไหมฮะภัยพิบัติทางธรรมชาติซึ่งปีเสือนี่เป็นปีที่รุนแรงอย่างมากๆแล้วเราก็ได้เห็นภาพข่าวดินสไลด์โคลนถล่มน้ำท่วมกระจายน้ำขังรอระบายนะแผ่นดินถล่มโอ้โหสารพัดสารเพหมดเลยและตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจนั้นมีปัญหาจีนนี่นะครับหนึ่งในห้าปัจจัยลบปีนี้ที่ทำให้เขาขยายตัวต่ำสุดในรอบไม่ต่ำกว่า สามสิบสองถึงสี่สิบ ปีก็คือภัยแล้งกับภัยพิบัติทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยพยายามที่ทำยังไงล่ะฮะที่จะต้องคืนความสุข <laughs> คืนความสุขคืนคุณภาพให้กับโลกใบนี้ได้มีอากาศที่ดีไปต่อไม่งั้นภัยพิบัติทางธรรมชาติจะเป็นตัวหนึ่งที่รุนแรงอย่างมากๆนะครับและอย่างเนี้ยยักษ์ใหญ่อย่างบ้านเราเนี่ยนะครับซึ่งก็คือคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลประธานเจ้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตทเนี่ยเขาประกาศปลูกป่าเพิ่มอีกตั้งหนึ่งล้านไร่นะครับคือเป้าหมายเขาชัดเพราะว่าทั้งกลุ่มปตทเนี่ยเขามีเป้าหมายเลยว่าในช่วงระยะสั้นกับระยะยาวเนี่ยนะเขาจะแก้ปัญหาของการลดโลกร้อนเพื่ออย่างน้อยไม่มากก็น้อยทำให้ปัจจัยภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยมันลดต่ำลงได้จริงอยู่มันแก้ได้มันแก้ได้ไม่หมดหรอกครับอย่างเป้าหมายของเขาเนี่ยนะฮะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ ก็อีกประมาณ แปด ปีข้างหน้าแล้วยังบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนที่เรียกว่า carbon neutrality ภายในปี สองพันสี่สิบ เห็นไหมฮะนี่เป็นระยะกลางและในปีและระยะยาวก็คือภายในปี สองพันห้าสิบ กลุ่มปตท.ก็จะลดก๊าซการปล่อยเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยสามระยะทางของเขา นะ สองพันสามสิบ สองพันสี่สิบ แล้วก็ สองพันห้าสิบ นะเพราะหนึ่งในนั้นก็คือจะทำยังไงก็จะปลูกป่าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งล้านไร่นะครับเรื่องนี้เนี่ยถามว่าเขาก็ไม่ได้ปลูกมาเพิ่งปีสองปีนี่นะฮะตั้งแต่ปีสามเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยปตทเนี่ยเขาก็มีโครงการในการปลูกป่าทั่วประเทศไปแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านไร่ตั้งแต่ปีสามเจ็ดนะฮะไล่มาถึงปัจจุบันเนี่ยปลูกไปแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านไร่ผมพยายามนึกภาพดูว่ามันมันคงแบบกว้างมหึมามากๆเลยนะฮะและปัจจุบันเนี่ยนะครับ ป่าที่เขาปลูกตั้งแต่ปีสามเจ็ด ตอนนี้ปีอะไรหกห้า อีกสองปีนี้จะหกเจ็ดเนี่ยนะฮะเขาปลูกมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบปีปรากฏว่าตอนนี้ป่าสมบูรณ์ขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และป่าที่สมบูรณ์ขึ้นมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาไปเริ่มปลูกมาเนี่ยนะฮะดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สองจุดหนึ่งสี่ ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี อ่ะเทียบให้มันง่ายๆเท่ากับว่าไอ้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยถูกดูดซับออกไปเนี่ยนะครับเยอะมากๆเท่ากับว่าไปชดเชยการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากรถยนต์ส่วนบุคคลถึง สี่จุดหก แสนคัน โอ้โหลดได้เยอะเหมือนกันนะเท่ากับไอ้ก๊าซเสียบนท้องถนนเนี่ยหายไปจากรถถึง สี่จุดหก แสนคันและในเวลาเดียวกันปลูกต้นไม้ต้นไม้ดูดควันพิษไปแต่ปล่อยออกซิเจนมาถูกไหมฮะกลายเป็นว่าปลดปล่อยออกซิเจนได้ถึง หนึ่งจุดห้าห้า ล้านตันออกซิเจนต่อปี มีผลกับเศรษฐกิจไหมปรากฏว่าสร้างประโยชน์ด้านเศรษฐกิจชุมชนได้ถึง สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทต่อปีนะครับคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูล ซี อี โอ แล้วก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ก็ยังคงเน้นย้ำเลยครับว่า Net Zero นะครับ Net Zero สองพันห้าสิบ นั่นคือเป้าไกลของเขาเนี่ยนะฮะเขาจะต้องเร่งปลูกป่าขึ้นอีกหนึ่งล้านไร่นะครับโดยทั้งกลุ่มของเขานะครับที่เขาจะไปปลูกกันเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถดูแลเรื่องของสุขภาพโลกใบนี้ได้นะฮะ ปลูกได้ครับ ท่านสามารถไปปลูกได้ที่ไหนก็ได้และเชิญชวนกันไปนะครับดูแลโลกนี้ให้ลูกหลานเราได้อยู่กันต่อไป ได้อย่างดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับพวกเรามาถึงจุดนี้ก็เจอสะบักสะบอมกันหมดแล้วนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะทั้งวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตภัยพิบัติโลกร้อน พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ก็กลับมาอีกแล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นช่วยๆกันนะครับอย่างเช่นกลุ่มปตทก็ประกาศเจตนารมณ์อย่างนี้ชัดเจนนะครับสิ่งที่ดีๆอย่างนี้ครับ ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อลูกหลานในอนาคตของเราอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ